ถามจริงนี่คือบุฟเฟ่อาหารทะเลในกรุงเทพเหรอเนี่ยคือมีอาหารให้เราเลือกกินเยอะมากอย่างกับร้านตั้งอยู่ริมหาดวันนี้เราอยู่กันที่ร้านคุณนายทะเลดองสาขาบรรทัดทองนะคะ มีหลายราคาให้เลือกเริ่มต้นที่ 499 ร้านนี้ก็คืออุดมไปด้วยอาหารทะเล มีกุ้งมังกรให้เรากินด้วยนะ จะกินแบบปรุงสุกหรือว่าซาชิมิก็ย่อมได้ อุนิไทยก็มาจ้าเสิร์ฟมาพร้อมข้าวกับสาหร่ายนอกจากอาหารทะเลแล้วยังมีอาหารแม่น้ำด้วย ก็คือกุ้งแม่น้ำนั่นเองผ่าหลังแล้วก็เผามาให้แบบฉ่ำๆใครชอบกินหอยนางรมมารวมตัวกันตรงนี้ค่ะ คือนางมีให้เลือกกินหลายไซส์คือตอนแรกตัวซ้ายก็ว่าใหญ่แล้วแต่ตัวขวาใหญ่กว่าอีก อันนี้จะมาแบบเป็นฝาเลยนะคะ แล้วก็เสิร์ฟมาพร้อมกับเครื่องเคียงต่างๆ พวกทะเลเผาทะเลนึ่งก็มีเพียบหมึกกุ้งกั้งปูหอยมาหมดน้ำจิ้มเขาแซ่บเลยนะ แต่ถ้าอยากปรุงเพิ่มก็ได้เขามีพริกไว้ให้บีบเพิ่มความเผ็ดแล้วก็มีน้ำปลามะนาวไว้ให้ใส่เพิ่มความเค็มกับความเปรี้ยวด้วย ทุกคนดูเนื้อกั้งกระดานดินแน่นมาก ปูม้านึ่งก็คือเสิร์ฟมาเป็นกล่องเลยค่ะ แกะมาให้แล้ว หน้าที่ของเราก็คือจิ้มน้ำจิ้มแล้วก็กินเลย ปูทะเลไข่นึ่งนมสดก็มีค่ะแล้วไข่ก็คือแน่นทุกตัว บอกเลยว่าฟินมากเรานี่กินไม่สนค่าคอเลสเตอรอลเลยค่ะ ในส่วนของอาหารปรุงรสปรุงสุกนั้นมีความจัดเต็มอลังการ ไม่เชื่อดูนี่ปูทะเลผัดผงกะหรี่มาเป็นตัวเลยค่ะ และน้ำกะหรี่ก็คือเข้มข้นในส่วนของปลาทอดนั้นก็มาเป็นตัวเช่นกัน ร้านนี้ชื่อว่าคุณนายทะเลดองอะเนาะก็ต้องมีของดองอยู่แล้ว ปูทะเลไข่ดองก็คือไข่แน่นๆจุกๆพวกดองซีอิ๊วดองน้ำปลาก็มีนะคะ มีทั้งกุ้งแล้วก็ปลาแซลมอนเลย แล้วก็ดองมาได้ดีมากกับน้ำดองข้าวเนื้อ ปูม้าดองก็คือเนื้อใสเด้งหวานซาซิมิซาซิใจก็คือมาด้วยจ้า ในส่วนของน้ำ refill แล้วก็ขนมหวานนะคะ บวกเพิ่ม 39 บาท ซึ่งเราจะได้กินของหวานเป็นบิงซูแบบนี้ อันนี้เรากินเป็นโปร1199 ร้านบุฟเฟ่ต์แบบนี้นะคะ ถ้ามากินกับ the gang อะต้อง joy มากๆแน่ๆไหนอยากมากับใครเนี่ยแท็กไว้ได้เลยนะคะ แล้วก็กดไลค์กด save กดแชร์แล้วตามมาได้เลย